องอันเลยค่ะ
ไหนใบเตยโทรเรียกเครื่องบินมา
ฮัลโหล ว่าไง ปอ มันก็ไหม มันอาโกไหม
อืมให้เครื่องบินมาบ้านอาโก
มัน
หนูบอกเครื่องบินเร็วๆให้มารับใบเตยด้วยเร็วโทรบอกเครื่องบิน
เอาใบเตยโทรหาเครื่องบินหน่อย
โทรหรือยัง
ใบเตยโทรสิ
ชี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 
อ้าว
ชีชีชี
เอาโทรหาเครื่องบินเร็วๆอาม่าจะนั่งด้วยเร็วๆเข้า
ชี ชี
อุ๊ยได้ยินเสียงเครื่องบินไหมน่ะ
เฮ้ยมาแล้วโทรเลยโทรศัพท์เร็ว หยิบโทรศัพท์เร็ว
โทรเลย
เอาอันนู้นดีกว่า
เร็ว
โทรเร็วเร็วเร็วโทรเลย
ๆฮัลโหลเครื่องบิน มาหาใบเตยหน่อย
คุณมินทำมาใจหน่อยค่ะ
เอาโทรเลยใบเตยโทรเร็ว
ใบเตยโทรสิ
ฮัลโหล ว่าไง ไปสั่งอันด้วย ฮัลโหลมาไง ฮัลโหลมาไงฮัลโหลมาไง
<laughs>
ไม่ยัง ไม่ยัง
มาแล้ว เอาโทรใหม่โทรใหม่โทรใหม่
ฮัลโหลมาไง ไม่ยัง ไม่ยัง
มาแล้ว
อ้าวเครื่องบินไปแล้วไม่ได้ยินใบเตยแน่ๆเลยใบเตยพูดดังๆ
คุณยัง
เรียกเลยเรียกเครื่องบินดังๆเลย
คุณมิน
มารับใบเตยด้วย
มาจับตัวตัวด้วย คุณมินตัวใหญ่ๆนะ คุณมินตัวใหญ่ๆ
ไหนทำมือได้ใหญ่ๆทำไง
มาเริ่มเลย
มาเริ่มเลย
อันนั้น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 
ใหญ่ๆอย่างนี้
ไปยัง
ทำใหญ่ๆอย่างนี้ ทำแบบมาก นี่เขาเรียกว่าใหญ่ๆ
มัน อาม่าคือ